นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนแบบเบื้องต้นนะครับบทเรียนนี้นะครับเกี่ยวกับการเขียนแบบและเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนแบบนะครับ การเขียนแบบนี้นะครับจะเอาไปต่อยอดในระดับการศึกษาต่อไปนะครับของเราเพื่อเราแบบ อยากเรียนสถาปัตย์หรือว่าอยากเรียนแบบวิศวะเนี่ยครับการเขียนแบบเรื่องพวกนี้ต้องสำคัญมากนะครับ ความหมายของการเขียนแบบนะครับ การเขียนแบบนะครับ เทค technical drawing นะครับ คือการสร้างภาพที่แสดงรายละเอียด ของวัสดุหรือสิ่งก่อสร้างที่ต้องการออกแบบนะครับ เช่นแบบบ้านแบบของเครื่องจักรนะครับ หรือว่าการออกแบบรูปภาพ ต่างๆนะครับ ประเภทของการเขียนแบบนะครับ จะมีการเขียนแบบอุตสาหกรรม การเขียนแบบสถาปัตยกรรมนะครับ แล้วก็การเขียนแบบวิศวกรรมนะครับ การเขียนแบบอุตสาหกรรมคือการออกแบบพวก เครื่องมือ พวกเครื่องจักรเนี่ยที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมต่างๆครับเช่นโรงงาน พวกการผลิตต่างๆครับ การเขียนแบบสถาปัตยกรรมนะครับ คือ การออกแบบโครงสร้าง ต่างๆของสิ่งก่อสร้างนะครับ เช่นพวกตึกพวกบ้านอะไรเงี้ยบ้านจัดสรรประมาณนี้นะครับ การเขียนแบบวิศวกรรมนะครับ ก็คล้ายๆกับการเขียนแบบสถาปัตย์ แต่อันนี้จะละเอียดกว่าระดับหนึ่ง สถาปัตย์จะออกไปทางแนวศิลปะศิลปะหน่อยเน้นความสวยงาม พวกวิศวกรรมจะเน้นการใช้งานความแข็งแรงประมาณนี้ครับ มีใครมีคำถามอะไรบ้าง
ครับเอ่อถ้าเขียนแบบอุตสาหกรรมนะครับครูยองลองยกตัวอย่างของงานเป็นมันมีงานอะไรบ้างครับครูถ้างานเขียนแบบอุตสาหกรรมครับ
เอ่อ เขียนแบบอุตสาหกรรมนะครับเขียนแบบอุตสาหกรรมจะมีประมาณประมาณว่าพวกเครื่องจักร โรงกลึงเนี้ยครับ ที่ว่า
อ๋อ
ใช้คอมในการออกแบบอ่าพวกนี้จะใช้แบบ เช่นแบบเครื่อง ซี เอ็น ซี ประมาณนี้ รู้จักไหมครับเครื่อง
อ๋อ
ซี เอ็น ซี ที่ว่าทำอะไหล่รถอะครับ
ก็ คุณคุณครับ
ประมาณนั้น ครับ
ที่ว่าสั่งงานในคอมแล้วก็ไปประมวลผล
แล้วก็จะ ใช่ครับแล้วก็จะมีเครื่องแบบกัด ยิงให้มันเป็นแบบเป็นรูปแบบเป็นอย่างเงี้ยครับ อะไรต่อว่ามาเลย
ครับก็งานถ้าเป็นงานเขียนแบบสถาปัตยกรรมเนี่ยส่วนมากจะเป็นงานเกี่ยวกับอะไรครับหรือว่าจะเป็นพวกบ้านหรือว่าเป็นคอนโด
เอ่อสถาปัตยกรรมเหรอครับจะเป็นงานเขียนแบบพวกศิลปะครับประมาณว่า ทำให้งานมันดูสวยพวกบ้านจัดสรรพวกบ้านแนวสไตล์ modern อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
ที่ว่าทำให้ดูสวยงามแล้วก็ใช้งานได้ประมาณหนึ่งครับแต่ว่าไม่ได้ดีเท่าของวิศวกรรมครับ
อ่า
อ่าของวิศวกรรมของวิศวกรรมจะเน้นการใช้งานมากกว่า
อ่า
คือจะไม่สวยมากแต่ว่าการใช้งานจะโอเคระยะยาว
แล้วก็ค่าเฉลี่ยเงินเดือนของพวกเขียนแบบนี้เท่าไหร่ครับ ส่วนมาก
อยู่ที่งานนะครับบางงานก็แต่ส่วนมากถ้า ถ้าเป็นงานที่ว่าได้เงินดีจริงๆจะเป็นวิศวกรรมกับอุตสาหกรรม เพราะว่างานพวกนี้คือจะตอบโจทย์การ เขาเรียกว่าอะไรตอบโจทย์การดำรงชีวิตของยุคสมัยนี้ครับเพราะว่าถ้าเป็น พวกสถาปัตย์เนี้ยศิลปะก็คือมันเน้นแค่ความสวยงามอะครับไม่ได้เน้นพวกการใช้งาน อ่า
ครับผมถามต่อนะครับ การเขียนแบบหรือว่าสร้างอาคารหรือว่าสร้างคอนโดอะไรเงี้ยครับมันเกี่ยวกับการเขียนแบบประเภทไหนครับครู
การเขียนแบบสร้างอาคารสร้างคอนโดครับจะเป็นการ เขียนแบบแบบวิศวกรรมเพราะว่าต้องเน้นการใช้งานระยะยาว
อ๋อ
อ๋อต้องเน้นความทนทานประมาณนี้
อ๋อ
ถ้าเป็นพวกสถาปัตยกรรมจะออกแบบพวกวัดประมาณนี้ครับที่ว่าแบบต้องการความสวยงามต้องการลวดลายอย่างนี้ พวกลายไทย
แกะ แกะสลัก
ตามผนังวัดใช่ครับแกะสลักใช่ เนี่ยเนี่ยงานพวกนี้เยอะเลย แบบนี้ก็ต้องมีการออกแบบครับใช่
งานต้องใช้ ต้องใช้ความละเอียดอ่อน
ใช่ครับการเขียนแบบสถาปัตยกรรม พวกนี้มันต้องนอนเช้าหน่อยครับถ้าเราเรียนแบบสถาปัตย์เนี่ย
ครับ
โอ้โห นอนเช้าทุกวัน
ครับ
เพื่อนกูเรียนสุดยอดนอนเช้าทุกวันเลย สถาปัตย์
เรียนกี่ปีครับสถาปัตย์ครับครู
แล้วก็เรียนกันสี่ปีครับแต่ว่าถ้าจะไปต่ออาจารย์ถ้าอยากเป็นอาจารย์ตามมหาลัยหรือว่าตามแบบวิทยาลัยเทคนิค